แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube สำหรับ สองพันยี่สิบห้า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรูปแบบย่อหน้ามีหัวข้อไม่มีพิธีกรและไม่มีบอกภาพตามที่คุณต้องการเป็นภาษาไทย บทนำสู่ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับโฉมใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ตอกย้ำความเป็นรถครอบครัวที่ขายดีที่สุดในไทย ด้วยความลงตัวทางด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีรุ่นใหม่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายทั้งในเมืองและต่างจังหวัด รถคันนี้ยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม พร้อมพัฒนาเรื่องความสบายและความทนทานที่ผู้ขับขี่ชาวไทยไว้วางใจมาอย่างยาวนาน การออกแบบที่โดดเด่นและทันสมัย Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์คมชัดเพิ่มวิสัยทัศน์ในยามค่ำคืน ไฟท้ายและไฟเลี้ยวถูกออกแบบให้สอดคล้องกับแนวเส้นสายตัวรถที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียว โครงสร้างตัวถังถูกปรับปรุงให้แข็งแรงและเพรียวบางมากขึ้น ช่วยเสริมความคล่องตัวในการขับขี่ ขณะเดียวกันก็มาพร้อมสีสันใหม่สุดพรีเมียมที่โดนใจคนทุกวัย เครื่องยนต์ใหม่ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน หัวใจหลักของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้คือเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี สี่ จังหวะระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นล่าสุดที่ให้การจ่ายเชื้อเพลิงแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มพละกำลังและยังคงประหยัดน้ำมันในระดับสูงสุด เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าจุดสาม แรงม้า และแรงบิดสูงในรอบต่ำทำให้การขับขี่ในเมืองหรือต่างจังหวัดเป็นเรื่องง่าย เครื่องยนต์ยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วย ระบบช่วงล่างและการขับขี่ที่นุ่มนวล ช่วงล่างของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลและรองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมโช้คอัพเทเลสโคปิก ด้านหลังใช้โช้คคู่ที่ปรับความแข็งอ่อนได้ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนสภาพถนนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือถนนขรุขระ การควบคุมพวงมาลัยและความเสถียรขณะเข้าโค้งก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ๆ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าปัดเรือนไมล์แบบใหม่ที่อ่านง่าย ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ระบบกุญแจนิรภัยใหม่แบบ smart key ช่วยป้องกันการโจรกรรมและมีฟังก์ชันระบุตำแหน่งรถนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของใต้เบาะที่กว้างขวาง ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบหรือสัมภาระได้อย่างสบาย ความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ Honda ยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ขับขี่เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่มาพร้อมดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่ จับคู่กับระบบดรัมเบรกหลังที่ให้แรงเบรกสมดุล ลดระยะเบรกได้ดีในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังใช้โครงสร้างเฟรมที่มีความแข็งแรงสูง ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ และลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ราคาที่คุ้มค่าเกินราคา หนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องคือราคาที่เข้าถึงง่าย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาเปิดตัวที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ขับขี่จะได้รับ ทั้งคุณภาพการประหยัดน้ำมันและความทนทานช่วยให้เจ้าของสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าบำรุงรักษาสูง สรุปความน่าสนใจของ สองพันยี่สิบห้า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นรถครอบครัวอันดับหนึ่งได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่ทันสมัย เครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยที่ไว้ใจได้รถคันนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังมองหายานพาหนะที่คุ้มค่าทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หากคุณต้องการเวอร์ชั่นที่ยาวกว่านี้ หรืออยากได้แบบมีรายละเอียดสเปคเต็มเต็มเพิ่มอีกผมสามารถทำให้ได้ครับ อยากให้เสริมอะไรเพิ่มเติมไหมครับ